ไลฟ์ไลฟ์ก็ไปเรื่อยๆไลฟ์เสร็จแล้วแล้วทีนี้ ก็พากันนั่งกินข้าว นั่งกินข้าวโน่นนี่นั่น ก็เลยแบบยังไม่ได้ คุยเรื่องอะไรนะครับผม แต่ว่าวันนั้นน่ะ คือแกก็บอกว่า เออเดี๋ยวค่าอะไร แต่พี่จะทักหาอีกที พี่จะทักหาอีกทีเอาผมก็กลับบ้านกลับบ้านมานอนแล้วก็จะไปงาน ก็เลยจะไปงานอ่า นครสวรรค์ก็ขี่รถมานี่แหละครับก็เลยทักหาพี่นกบอกว่า ไอ้ครับค่าใช้จ่ายเท่าเท่าไหร่ครับอย่างประมาณนี้นะครับแบบว่า รวมค่าสตูค่านั่นนี่โน่นแล้วพี่นกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาแค่เฉพาะแค่ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ค่าแดนเซอร์ค่าทีมไลท์ค่า สตูค่าอะไรอย่างนี้ครับผม ครับผมก็ตกลงราคาไปแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าเอ้าในบิลคือว่ามี ค่าโตค่า ใช้จ่ายยังไงก็เลยแบบว่าแล้ว ค่าแบบ ค่าเสียเวลาไอ้เด็กครับอย่างประมาณนี้แล้วไอ้ไอ้นกก็เลยว่า ไอ้บ่เอาน้ำดอกครับอย่างนี้สิครับมัน ก็เลยแบบว่าจังเลยมันความรู้สึกผมก็คือคือจังแบบว่าเกรงใจเกรงใจแล้วก็เหมือนแบบว่าคือเราไม่สบายใจอะไรอย่างนี้ แล้วไอ้ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวไอ้ บ่เป็นหยังดอกน้องน้องก็มาซอยไอ้อยู่
ภาระมีภาระรับผิดชอบงาน
ใช่ครับ เพราะว่าเขารบกวนพี่นกจริงๆนะครับเพราะว่าคือพี่พี่พี่
อย่างเขาทำลงมือทำเอง
พี่นกเอ่อแกปกติแกจะไลฟ์วันที่วันที่หนึ่ง แกเลยเลื่อนเลื่อนมาให้ผมให้ผมไลฟ์แล้วก็ต่อ อี พี ชาวนาเลยอะไรอย่างเงี้ยพอดีวันที่สองผมไม่มีคิวถ่ายก็เลยได้ไปช่วยพี่นกวันนั้นนะ แล้วทีนี้ก็เลยทักไปหาพี่บอยทักไปหาพี่บอยบอกว่า ไอ้ครับ เอ่อไอ้ เอาเอาค่าน้ำมันน้ำผมเท่าไหร่ครับ ไอ้ แล้วก็ถาถาตอบอยู่ เราไอ้บอยก็เลยทักมาว่าไอ้บอยน้ำดอกครับอย่างเงี้ยคือแบบ ยังไงอะเรา แบบ คือวันนั้นอะ
บ่อยยุ่งมาก
ยุ่งจริงๆยุ่งแบบมากๆพี่บอยบอกว่า
ตอนเช้า
ตอนคือยังไม่ได้นอนสี่สิบแปดชั่วโมงอะครับแค่แบบมีงีบบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือ วันนั้นแกนั่งเครื่องมาหรือเปล่านั่งเครื่องมามาลงไม่อุดรก็ขอนแก่นเนี่ยนะครับแล้วก็
แบบ ไปงานประเทศตัวเอง
งานไปงานประถมนิเทศตัวเองเสร็จแล้วก็
ขี่รถมาหาน้อง
ขี่รถมาหาผมสารคามอุดร
ก็กลับไป
แล้วก็กลับไปพักผ่อนอีก
ตอนถวายเทียนตอนเช้าอีก
แล้วผมแล้วผมก็เลยถามว่า ไอได้นอนไหมครับไอพระท่านได้นอนอยู่สี่แปดชั่วโมงแล้วคันว่าแม่นงานน้องไอประมาณที่พอรับไปแบบ โอ้โห